ว่าปีนี้หนูแบบปังจริงไหมหนูปังจริงหนูซื้อบ้านใหม่หนูซื้อรถใหมห่ทำทุกอย่างหนูแบบนอกจากของตัวเองแล้วทุกคนก็ยังแบบเปไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคนรักหรือว่าคนรอบข้างก็ตามโควิดทุกคนแย่ไหมคะเราเคยอยู่จุดที่เราไม่ได้ทํางานแล้วเรารู้สึกว่าเราทํางานแต่ว่าเงินมันไม่ได้หมุนได้คล่องอะแล้วเรารู้สึกว่าเน่าวันนี้ที่เรามีแรงทางานอะทำไมเราไม่ทํางานแล้วเก็บมันไว้เยอะๆหนูก็แค่รู้สึกเนี่ยว่าต่อให้มีแต่ว่า มันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้วอะไรเงี้ยของแป้ะเราต้องใช้ทั้งชีวิตอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทําไปถ้าเรามีแรงเราก็ทําไปบอกว่าดูหนูเป็นตัวอย่างค่ะเก็บหนูไว้เป็นตัวอย่างค่ะแบบถ้าพี่สุขสบายอยู่แล้วก็ดีใจด้วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ตอบแบบตอบไปเฉยเฉยไม่ได้อะไรนะเราต้องแบบทํางานเยอะอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าหนูทํางานแล้วหนูมีความสุขค่ะถ้าหนูไม่ทางานหนูอาจจะนอนเปอยติดเตียงอยู่อะไรเงี้ยปากก่อนจำได้เลยตอนตะกอนสมัยตอนที่โลกแบบออนไลน์ยังไม่ดังใช่ไหมคะแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยปังขนาดนี้ หนูไล่ขายของตั้งแต่แรกๆรกขึ้นตึนตาข้างบ้านข้างหมู่บ้านอย่าใช้ความว่าในหมู่บ้านเพราะเขาไม่ได้หมู่บ้านหนูข้างหมู่บ้านเขาก็ป่านจักรยานผ่านมาเนี่ยบ้านดาราตกอ่ะชอบขายของขายหวยขายรุ่นขายหนี้อะไรเงี้ยแล้วไงหลับไปแถวหน้าบ้านเขาบ้างคำว่าคันใหม่ไปขับไปเฉยๆขับไปเฉยๆก็ขับผ่านเดี๋ยวเปิดกระจกบอานน่ะแล้วแต่เป่าเดือด ชีวิตตกอบเนี่ยร, <laughs> รู้สึกว่าอาชีพไหนมันมันก็แบบมันก็ทำงานเราขยันได้ทั้ง